ผมบอกเนี่ยสวยมากวิ่ง สามหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น โอ้โห ส่งรถถึงที่การันตีรถไม่ตรงปก คืนภายใน ห้า วัน จ่ายค่าเสียเวลาอีก ห้าหมื่น นะครับ พี พี วี เนี่ยถือว่าทุกค่ายของรถญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมี พี พี วี เพราะว่าเนื่องจากเอาแพลตฟอร์มของรถกระบะนะครับ เรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ของรถกระบะนะครับซึ่งเป็นรถที่เชิงพาณิชย์ที่มี market share สูงนะครับ มาทำเป็น พี พี วี นะครับ เป็นรถตรวจการนะครับ และ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยเป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ขายดีนะครับ ตอนออกมาเนี่ยเรียกว่ารูปทรงเองหรือไฟท้ายเองที่เขาโดดเด่นมากนะครับ ภายในภายในสวยมาก เขาออกมาเขาว้าวเลย คนจองบึ้มเลยนะครับ เพราะรถตรวจการรถตัวนี้เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดทนทาน โอ้โห เรียกว่าตอบโจทย์มาก และคันนี้เป็นปี ยี่สิบสอง ใหม่กิ๊บเลยนะครับ เป็นโมเดลใหม่นะฮะปี ยี่สิบสอง ผลิต ยี่สิบสอง จด ยี่สิบสอง สีขาวมุกเป็น White Pearl นะครับ เป็น สองจุดสี่ นะครับ เป็นรถ GT Premium Elite Edition โอ้โห มันหลาย step เลยฮะ รถเป็น Limited นะครับ ก็จะมีแม็กสีดำ สเกิร์ตสีดำ ด้านหลังสีดำ แล้วก็หลังคาเป็นสีดำนะครับ มันเลยถูกเรียกเป็น Edition ขึ้นมานะครับ ก็คันนี้เป็นรถที่สวยมากวิ่งแค่ สามหมื่นแปดพัน รถคันนี้ยังอยู่ใน warranty ห้า ปีแสนโล ลูกค้าสบายใจนะครับ ใช้รถมิตซูคันนี้ มันอยู่ใน warranty อีก ห้า ปีแสนโล แล้วคันนี้สวยจริงๆ ผมบอกเนี่ยสวยมากวิ่ง สามหมื่นแปดพัน โลเท่านั้น โอ้โห เรียกว่าสบายใจใช้รถคันนี้แน่นอนเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูนิดนึงว่ามีสเปคอะไร มันน่าใช้แค่ไหนแล้วเข้าที่ไหนมีโปรโมชั่นอย่างไรไปเลยครับ
ผมบอกเลยว่าคันนี้โคตรสวยเลยนะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เอ็ม วาย สองพันยี่สิบสอง เป็นโฉมใหม่เลย มิตซู ปาเจโร่ สองจุดสี่ สปอร์ต GT Premium Elite Edition นะครับ เป็นสีขาวมุก โอ้โหแบบคันนี้เนี่ยมันไม่มีการทำสีไม่น็อตไม่ขยับ รถสวยจัดๆ เป็นรถเพื่อนผมเอง ยังอยู่ใน warranty ห้า ปีเลยนะครับ หนึ่งแสนโล สบายๆเลยนะครับ มาดูนิดนึงว่า status นิดนึงว่ารถคันนี้เป็นรถส่วนใหญ่จอดเป็นรถ พี พี วี ที่สังคมครอบครัวส่วนตัวใช้ได้หมดตรวจการที่เรียกว่ามีชื่อมากรถคันนี้ปาเจโร่พอออกรถมาเนี่ยโหทรงอย่างเงี้ยคนขายระเบิดระเบ้อเลยนะครับ มีแอร์แบ็กเจ็ดใบ เอ บี เอส พวงมาลัย multifunction ไฟหน้า Bi แอล อี ดี นะฮะโอ้ bi spot โอ้โห เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซลนะครับ แปด จังหวะโหรถเครื่องดีเซลนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรียกว่าทนทานมาก อ่ะ มาดูนิดนึงว่าระบบควบคุมเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยระบบเบรก เอ บี เอส ระบบลดกำลังเครื่องยนต์ช่วยเบรกนะครับ ระบบเตือนชนด้านหน้าตรง พร้อมระบบช่วยชะลอความเร็ว ระบบเบรกออโต้โฮ ระบบเบรกมือควบคุมระบบไฟฟ้า ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมเสถียรภาพทรงทรงตัว ระบบช่วยออกตัวแบบลาดชัน ระบบสัญญาณเตือนจุดอับ ระบบเตือนขณะเปลี่ยนเลน กระจกมองหลังแบบปรับลดแสงสะท้อนอัตโนมัติ ระบบล็อกความเร็ว บนพวงมาลัยนะครับ กล้องมองภาพรอบคันเลย สามร้อยหกสิบ องศา สัญญาณกะระยะจอดหน้าหลัง ระบบปรับแอร์อัตโนมัติแบบแยกซ้ายขวา ระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารนาโน ระบบเตือนด้านหลังขณะถอยหลังจอด สวิตช์ควบคุมฟังก์ชันพวงมาลัย จอแจ้งข้อมูลขับขี่จากเมนูไทย แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้ว จอหน้าหลัง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางด้วยระบบไฟฟ้า ยึดเบาะเด็กนะครับ ภายในตกแต่งสีเงิน Piano Black นะโอ้โห เรียกว่าสวยมาก รองรับ Apple CarPlay Android Auto หน้าจอสัมผัส แปด นิ้ว เชื่อมต่อ Phone เอส ดี เอ พร้อมระบบนำทางนะครับ ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบ เอ ทู ดี พี ระบบ Hand Free and Voice Command จอภาพแบบ Wide Screen สิบสองจุดหนึ่ง นิ้ว พร้อมรีโมท หูฟังอินฟราเรด สอง ชุด รับรองการเชื่อมระบบ M-Connect ระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ระบบสั่งการสมาร์ทโฟน กระจังหน้าสีดำ สัญลักษณ์เอ่อเป็น Pajero Sport ชุดแต่งสเกิร์ตสีดำ สปอยเลอร์หลังดำ ราวหลังคาดำ ไฟหน้าลมควันโปรเจคเตอร์ เสาอากาศสีดำ แบบ shark fin นะฮะ สัญลักษณ์ Elite Edition บนประตูฝาท้าย ปลายท่อไอเสียสแตนเลส แล้วก็มีสัญลักษณ์ Pajero Sport นะครับ เบาะหนังสังเคราะห์พิเศษ สีน้ำตาลด้วยนะ ต้องย้ำเป็นสีน้ำตาลลวดลายเย็บอย่างดีนะฮะพรมรองพื้นโดยสารดีไซน์พิเศษนะครับอ่ะมาดูประวัตินิดนึงเป็นรถมือแรกแล้วคันนี้เป็นรถที่รู้จักกับเจ้าของกิจการที่นี่เนี่ยนะครับ เป็นโรงงานใหญ่ของโรงงานเฟอร์นิเจอร์ ส่วนใหญ่จอดวิ่งแค่ สามหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ออกรถที่ศูนย์มิตซูบิชิรุ่งเจริญและซ่อมที่นั่นนะ ทะเบียน สามขขแปดสาม อยู่ในระยะรับประกัน ห้า ปี หนึ่งแสนโล รถคันนี้สวยกิ๊บไม่มีทำสีน็อตไม่ขยับ สวยแบบสวยมากๆ แล้วคันนี้ขายไม่แพงเลยข้างบนนะครับเป็นราคาขายยินดีคืนรถภายใน เจ็ด วัน แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ตรงคำพูดเนี่ยให้เงินค่าเสียเวลา ห้าหมื่น บาทเลยนะครับ มาดูว่าเหตุผลทำไมถึงซื้อรถคันนี้ โปรโมชั่นยังไง safe มาก มือแรกประวัติดี ออกใบ cer ให้ว่าไม่มีกันชนนะครับ ผ่านการรับรองจากสมาคมนะครับ รับส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอารถ trade-in ของรถเก่าของท่านเนี่ยได้ราคาสูงกว่าราคาตลาด สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท นะครับ Google Inspection ตรวจสอบ ห้ารางวัลยอดเยี่ยมซ้อนนะครับ โทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด สี่ ห้า สอง ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า นะครับ ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้เฟี้ยวมากแล้วก็ดีมากผมการันตีเลยนะครับ ว่าเป็นรถของเจ้าของกิจการนี่เองนะฮะ สวยกิ๊บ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 เลยว่าเรียกว่าพลาสติกไม่แกะรถสภาพเหมือนป้ายแดงเลยนะครับ ก็มาดูที่ Facebook ของรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ
อย่าลืมนะครับ มาชมและทดลองขับที่รถบ้านคุณฉัตรชัยรถมือสองอันดับหนึ่งเราคัดรถเกรด A หมดทุกอย่างเรียกว่าคันนี้ผมการันตีด้วยหน้าเลยนะครับว่าน็อตไม่ขยับไม่เคยทำสีรถสวยมากนะครับ โทรมาเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด สี่ ห้า สอง ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด สี่ ห้า สอง Facebook รถบ้านคุณฉัตรชัย มาชมที่นี่นะครับ มาทดลองขับ หรือว่าเรียกว่าออนไลน์ส่งรถถึงที่การันตีรถไม่ตรงปก คืนภายใน ห้า วัน จ่ายค่าเสียเวลาอีก ห้าหมื่น นะครับ รับรองครับ รถสวยมากครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ